ตวาจาริยปาทาเมสการิยา สัพพิเนทยายังสัพพโทสังวินาสันติสิริเทวีสวงเทวามหามาตา อุมาเทวีอันตยาวิโยธิยามามเหสุรังปตวิสังวิสุทธิเทวา สัมโพธิปะสังเทมันโตมาตาสิทธิ องค์พระภูมิ พระธรณี พระคงคา พระเพลิง พระพาเจ้ากรุงพาลีสนปริวารายา เอหิสัตตายา คัจฉันตุ ปริปุญจันตุ สวาหายา นะมามิ สิรสานาโค ปฐวียัง ปณิธานะโต หิมาสุขา สัมปติสัพพทา โอมนะโมพุทธรัตนัง สรณังคัจฉามิ โอมนะโมธัมมรัตนัง สรณังคัจฉามิ โอมนะโมสังฆรัตนัง สรณังคัจฉามิ อุปริมัสมิง ทิสาภาเค จัตตาโรเทวามหาเทวา จันโทจะสุริโยจะ อินโทจะพราหมโณจะ เทยทิทัง ทิโตจะสุรักโขจะ เทวเสฏโฐจะ เทวบุญญโกจะ จะสังวาทิสังตังวาทิทังวา นิไสนังวาไสนังวาทิวาวา สัพพทารักขันตุมหาเทวาตินามามิ เทวารักษาสัตตพิธีฤกษ์ในภูมิโลกนี้ การบัดนี้ข้าพเจ้าขอกระทำพิยกรรมบูชา มหาเทวาสักการะยาคะสังเวยเทพยดาเจ้าและเหล่าครูอาจารย์ทุกๆพระองค์ตามวิสัยจารีตโบราณ ในการประกอบพิธีเททองหล่อพระประธาน ศิลปะเชียงแสนปางสมาธิ ขอเดชะอำนาจพระอิศวรราชาธิบดีจงมาประสิทธิ์จิตโดยอิสรภาพ ณ วัดสิริไพวาสบ้านดงเค็ง อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ในการบัดนี้ด้วยเทอญ
สาธุ
สาธุ ข้าแต่องค์พระสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตนี้ต่อพระรัตนตรัย คือพระพุทธังหนึ่ง พระธัมมังหนึ่ง พระสังฆังหนึ่ง บนยอดเขาท้องทะเล บนเวหา
ขบวนการของชาวพุทธของเฮา อันนี้ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติธรรมอีกเทื่อหนึ่งเด้อ บัดนี้เหลืออีกงานพุทธาภิ
ถึงช่วงเททองหล่อพระนะครับ ก็เกิดพระอาทิตย์ทรงกลดแบบปาฏิหาริย์นะครับ พอจะเทองค์พระจากมืดครึ้มก็สว่าง เกิดพระอาทิตย์ทรงกลดเด้อพี่น้องนะครับ ถือว่าเป็นพิธีที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็ปาฏิหาริย์นะครับ บ่น่าเชื่อว่าฟ้าครึ้มๆ กลับสว่างนะครับ จนเห็นพระอาทิตย์ทรงกลดพี่น้องนะครับ การเททองหล่อพระในมื้อนี้หมอรวยก็มาร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ทองดีนะครับเด้อนะครับ พาพี่น้องมารับชมกันครับ พร้อมทั้งมีแนวทางของเลขธูปที่พระอาจารย์เอาจากกุฏิเจ้าอาวาสนะครับ เพิ่นให้มาจุดธูปให้โชคให้ลาภพี่น้องนะครับ ลองไปรับชมครับว่าหมอรวยพาไปจุดธูปได้ตัวใดนะครับ
สาวกสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริ
ระวิสเม ยักขา คันธัพพนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวรวจนัง สาธโว เม สุณันตุ ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัส
พระอาจารย์จุดนะครับ จุดในงานเด้อพี่น้องนะครับ 363 เด้อ พระอาจารย์จุดให้นะครับในวันนี้ เลขตัวนี้พระอาจารย์เป็นผู้จุดนะครับ ได้ 363 เด้อพี่น้องนะครับ หมอรวยกับ 6 เป็น 9 นะครับ เป็น 393 นำนะครับ แล้วก็ตัด 6393 ให้พี่น้องเด้อนะครับ พระอาจารย์เพิ่นก็จุดให้นะครับว่า เอามาจากกุฏิอาจารย์ทองดีนะครับ มาจุดให้หมอรวยนะครับ พระอาจารย์เพิ่นรู้ว่าหมอรวยเฮ็ดกับโชคกับลาภนะครับ เพิ่นก็อธิษฐานจุดให้ในพิธีเด้อนะครับ เป็นพิธีเททองหล่อพระที่บ้านดงเค็งนะครับ วัดสิริไพวาสเด้อนะครับ พี่น้อง เลขตัวนี้พระอาจารย์ก็ฝันเกี่ยวอยู่เด้อนะครับ
วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธีเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตตวานะ ละภันตันเถ ปะทักขิเณ เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยสสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง
ปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุ
วางแผ่นทองลงที่เบ้าหลอม สำหรับผู้ใดมีความประสงค์จะถวายเป็นทองคำอย่างเดียวรอบนี้ เข้าไปในปะรำพิธีได้เดี๋ยวนี้เลย รอบนี้เฉพาะทองคำ
เจ้าหน้าที่ดึงสายสิญจน์ ดึงสายสิญจน์จากท่านประธานสงฆ์แล้วก็เจ้าภาพหลักนะครับ ให้ทุกคนได้ร่วมหย่อนพร้อมๆ กัน